สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เอามะละกอแขกดำนะครับ มาเสียบยอดนี้ ลองเปลี่ยนพันธุ์ดูนะครับ อันนี้คือพันธุ์เดิมนะ เราจะมาเสียบต้นนี้นะครับ ข้างๆกันเนาะดูจะให้ผลที่แตกต่างไหมนะครับ อย่างเช่นต้นเตี้ยจริงไหมได้ลูกดกจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ แต่ง บริเวณกันครับ โทษนะจ๊ะ <laughs> เพื่อการเรียนรู้ครับแหมตัดต้นมะพร้าวเลยทีเดียว นี่นะครับเพื่อน นี่คือยอดเดิมเขานะครับ นี่กำลังจะติดลูกแล้วนี่เป็น ยอดตัวเมียด้วยนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็แต่งเพื่อรอการเสียบยอดนะครับ นี่ครับที่แว็บอาหารนะครับ แล้วก็ มาแต่งเลยครับ นี่คือ มะละกอนะครับ พันธุ์แขกดำนะครับ ที่เราไปดูมาเมื่อกี้เนาะ พาเพื่อนๆไปแอบตัดมาเมื่อกี้นะครับ ขอเจ้าของมาแล้วนะครับตะโกนไปแล้วไม่มีคนตอบก็แปลว่าให้แล้ว หยอกครับหยอกหยอก นี่นะครับ ในยอดที่สมบูรณ์มาแล้วนะครับ เราก็มาแต่งต้นครับ อ่า ได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ผ่าเลยครับ ผ่าลงไปเป็นนิ้วแหละครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมครับปากฉลามไป อ่านี่นะครับ ได้แล้วก็เหลาเลยครับ นี่ครับ ยังไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนให้ดูแผลนะครับ นี่นะครับ ชิดด้านนี้เพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วก็ทำการแรปเลยครับ อ้าว งานงอกแล้วครับ ชิดต้นนั้นเกินไป ไม่เป็นไรครับ ยกได้ มาแล้วครับ เลือกลิ้นไรครับ นี่ครับ การน้ำเข้าครับ มีเพื่อนๆถามเนาะ ว่าต้องครอบไหมนะครับเนาะต้นที่แล้วเราไม่ได้ครอบนะครับ เขาก็เสียบยอดออกมานะตัวนี้เราก็จะไม่ครอบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เราเสียบยอดเพื่ออะไรนะครับหนึ่งลองเปลี่ยนยอดเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับถ้าเพื่อนๆเจอ ตอที่เป็นตัวผู้นะปกติเพื่อนตัดทิ้งใช่ไหมครับเราก็ตัดปั๊บเอายอดของตัวเมียนะครับต้นอื่นมาเสียบเนาะหรือพันธุ์ที่เราชอบหรือต้นที่เราชอบมาเสียบได้นะครับไม่ต้องทิ้งต้นเลยครับไม่ต้องทิ้งตอมะละกอครับ เดี๋ยวเราไปทำต้นต่อไปกันนะครับวันนี้พาเพื่อนมาเปลี่ยนการเสียบยอด มะละกอเพื่อเปรียบเทียบต้นเก่ากับต้นใหม่ดูนะครับ สวัสดีครับ